ฮันนะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป ก็ตามคอนเซปต์ของช่องเรานะฮะ ทำรีวิวทุกอย่างให้ช้ากว่าคนอื่น ช่องอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้ว เราเพิ่งมาทำนะฮะ ก็คอนเซปต์นะฮะ มาช้าแต่มานะ <laughs> วันนี้เราก็จะมารีวิว ดาบ เออเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดาบสิ มันต้องเรียกว่ามีดสั้นดิ ใช่ ใช่ มันคือมีดสั้นของมีฮอกนะฮะ ก็ดาบนี้ได้จากการไปตีบอสแอดมินนะฮะ ก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะฮะ ก็ไปตีบอสแอดมินมีโอกาส drop นะฮะ ก็จะได้มีดสั้น โอเค เรามารีวิวกันนะฮะ ซึ่งรหัสนี้บอกก่อนนะว่า อัพสายผลนะฮะ ก็เวลาไปตีกับมอนอะไรพวกนี้มันก็จะเบา เบามากเลย โอเค ก็เมื่อเปิดฮาคิมันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นไง เป็นไง อ่า สีเขียว รังสีสีเขียว โอเค เดี๋ยวเรามาลอง skill กันดูก่อนนะฮะ skill X ปึ๊บ ปล่อยไป พุ่งไปข้างหน้า อะไรประมาณนี้ skill X อืม เฟี้ยว เหมือนจะปล่อยอะไรออกไปไม่รู้ เดี๋ยวเราไปลองกับบอทดูดีกว่า โอเค เรามาลองกับบอทกัน อ้าว บอทหายไปไหนอ่ะ บอทตรงนี้หายไปไหนอ่ะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ skill Z พุ่งไปแล้วก็ฟันอย่างนี้ skill X ฮะ เข้ามาข้างหลัง ฟันจากข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ skill Z พุ่งไป แล้วก็จิ้ม skill X เฟี้ยวอ้อมมาด้านหลังแล้วก็ฟัน ก็ โอเค ก็มันเป็นประมาณนี้